นี่ นี่มาแล้วมาแล้ว อ่าครับจุดชมวิวค้างคาว ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับค้างคาวใกล้ออกแล้ว ก็มีชาวบ้านนะชาวบ้านไม่ใช่ชาวบ้านนักท่องเที่ยว มารอชมค้างคาวนะครับ นี่จุดนี้ เราอยู่ตรงไหน นี่อยู่นี่ นี่ นี่ครับเดี๋ยวรอชมค้างคาว นี่แถวนี้ก็เย็นๆจะคึกคักหน่อยครับ โซนนี้ นี่อีแตนอีแตน ไปดูแถวนี้มีอะไรกินบ้าง นี่มีของฝากด้วย มะพร้าวแก้วกล้วยตาก อ่า นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวค้างคาวครับนี่สร้างใหม่ยังไม่เสร็จ ขึ้นยังไม่ได้เลย ก็มีร้านกาแฟครับ วัดบ้านมุง วัดมาดมุงคงจะเข้าซอยนู้นซอยนู้น เข้าไปข้างใน ครับ ตรงระหว่างกลางภูเขานี่มันจะมี วัดอยู่นะครับ เมื่อเช้าผมบินโดรนไปสำรวจมาแล้วเรียบร้อย ครับเดี๋ยวเรามารอค้างคาวกันนะครับ เดี๋ยวค้างคาวออก ถ้ามันแบบ ไอเป็นวันพระจันทร์พระจันทร์เต็มดวงอะไรอย่างนี้มันก็จะออกเร็วหน่อยแหละครับ
มันมันก็ออกเวลานี้แต่มันคือไม่มืดไงหน้าหนาวมันมืดไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
หน้าหนาวมันค่ำเร็วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นหน้าธรรมดาคือหน้าฝนเนี่ยมันก็จะไม่ค่ำเร็วมันก็จะเห็นตัวเป็นฝูงเลย
ใช่ อ๋อ โอ้ตอนนี้เวลา หกโมงห้านาทีแล้ว วันนี้ยังไม่ค่อยออกเลยออกไปกลุ่มหนึ่งแล้วครับเห็นเมื่อกี้เห็นผ่านตรงนี้ อยู่กลุ่มหนึ่ง แล้วก็หายไปเลยวันนี้ ยังไม่เห็นเป็นเส้นเป็นสายเลย เดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งครับ ว่า อีกประมาณกี่นาทีจะออกนะตอนนี้หกโมงห้านาที นี่ครับนี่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  นี่ นี่ มาจากตรงไหนเอ่ยนู่นครับเป็นเส้น แสดงว่าไม่มาจากตรงนี้ แล้วแล้วที่มันบินตรงนี้มันออกจากไหนมาป้า
ออกจากที่หนูไปถึงไหนตอนนี้ถ้ำอ่ะ หนูไปถึงถ้ำหลวงพ่อบุญมีไหม
ก็ถึงหน้าถ้ำนะครับ
หน้าถ้ำหลวงพ่อบุญมีอะนะ
ก็ออกจากตรงนั้นมาเหรอ
คืออันนี้หลวงพ่อบุญมีมันจะอยู่ประมาณกลางๆเขาอะนั่นแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวให้มันมาฝั่งมันยังมันยังไปฝั่งนู้นอยู่ มันยังไปฝั่งนู้นมันยังวนไปอยู่ไอ้เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้น
อ๋อ นั่นไงครับออกมาแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ อ๋อ นู่นครับค้างคาวออกแล้วแต่มันออกตรงนู้นครับ มันออกตรงนู้นจะถ่ายเห็นหรือเปล่า เป็นเส้นหรือเปล่าโฟกัสไม่ได้อีก โฟกัสไม่ได้ซะด้วย เดี๋ยวนะ นู่นนู่นนู่นมาแล้วจะเห็นหรือเปล่า โอ้ยโฟกัสไม่ได้ โฟกัสไม่ได้ <coughs> ไข่ผัดกะเพรา ไม่เห็นครับ ถ่ายไม่เห็น มันออกมาแล้ว แต่เราไม่เห็น นี่ครับนี่นี่นี่ดำดำ ดัน ไอ เอส โอ หน่อย ถ่ายไม่ได้ อ้าว
มันเห็นชัดเหรอ
ไม่เห็นครับไม่เห็นเลย ไหนเอ่ย
วันนี้เดือนมืดถ้าเดือนมืดแล้ว
ไม่เห็น นู่นนู่นนู่น ตรงนี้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  นี่ ถ่ายได้แล้วเว้ย นี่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  ปั๊บ วิดีโอดีกว่า ไอ เอส โอ ดัน ไอ เอส โอ หน่อย ปั๊บ นี่ โอ้ยโฟกัสหน่อย นี่
ค้างคาวงู
นี่
มาปะ
นี่
ตัวเล็ก
อุ้ยเยอะมาก
นี่ นี่ โอ้โห นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้เป็นฝูงเลย
ลงมา
โอ้ยชัตเตอร์ไม่ได้ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ชัตเตอร์ ชัตเตอร์ขอสักสามสิบ ไอ เอส โอ ดันขึ้นอีกสิ นี่ เห็นครับเห็นพอเห็น แต่ไม่ชัดเลย นี่ อืมแจมแจมตรงนี้แจมช็อตนี้แจม โอ้ช็อตนี้แจม
พิษณุโลกทำไมค้างคาวมันเยอะจัง
ชัตเตอร์สามสิบ นี่เป็นสายเลย อืม โอเครูปถ่ายบ้าง มาแล้ว ไอ เอส โอ หมื่นสอง นี่เป็นเส้น หมดแล้ว หมดแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ ถ่ายที่เนินมะปรางแล้วก็จุดชมวิว ค้างคาวนะครับ วันนี้อาจจะได้ภาพบ้างวิดีโอบ้างเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับเพราะว่าถ่ายไม่ค่อยทันนะครับ ยังไง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ